ดีครับ เน็ตกระตุกไหมอ่ะ เน็ตกระตุกไหมอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ครับ เสียงพัดลมเข้าเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค เน็ตใช้ได้ สวัสดีทุกคนนะครับ เน็ตใช้ได้แล้ว โอเค เน็ตใช้ได้ เน็ตใช้ได้แล้ว